สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่เกม Core Keeper อีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีชุดเซตมาแนะนำกันอีกแล้วทุกคน นั่นก็คือเป็นชุดเซตระยะประชิดนั่นเองนะครับผมสำหรับชุดเซตนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะทุกคนจะไม่ได้เน้นความแรงคีหรือความเร็วหรืออัตราการออกคีมากนักนะครับผมแต่ว่าเราจะเน้น damage ระยะประชิดแบบเน้นๆเลยนะทุกคนว่าเราสามารถรีดประสิทธิภาพนะครับของ damage ระยะประชิดเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะ ก่อนอื่นเลยก็มาที่อาวุธก่อนเลยนะครับอาวุธหลักที่ผมจะใช้ก็จะเป็นขวานศึกนั่นเองนะครับขวานศึกตรงนี้นะครับผมก็ตีบวกหมดแล้วนะครับขั้นสุดหมดทุกอย่างนะอันนี้บอกไปก่อนนะครับอยู่ที่เลเวลสิบแปด damage ระยะประชิดอยู่ที่ สี่หนึ่งสี่ ถึง ห้าศูนย์สี่ นะครับผมถือว่าเป็นอาวุธที่โคตรแรงเลยนะทุกคนแต่ว่าจะมีข้อเสียนิดนึงก็คือตีเนี่ยไม่ได้เร็วมากนั่นเองนะครับ damage ระยะประชิดนะครับบวกอีก สี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนถือว่าแรงมากๆเลยนะทุกคนต่อมาอาวุธรองของเราก็จะเป็นท่อเป่านะครับท่อเป่าตรงนี้นะครับเราจะเอา ability ของเขานะนั่นก็คือมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีติดพิษนั่นเองนะครับผมถามว่าทำไมเราต้องโจมตีติดพิษนะครับเราจะใช้ skill นี้ครับผมเป็นสยบพิษนั่นเองนะครับ damage ใส่เป้าหมายที่ติดพิษเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมสำหรับท่อเป่าเนี่ยเราจะเปิดฉากด้วยท่อเป่าก่อนเนาะถ้าเกิดว่าโจมตีติดพิษเสร็จแล้วเนี่ยเราถึงใช้อาวุธหลักต่อได้นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับอาวุธของเราต่อมาก็เป็นชุดกันบ้างนะครับผมในส่วนของชุดนะครับส่วนหัวแล้วก็ส่วนกางเกงนะครับจะเป็นชุดกันสารเคมีนั่นเองนะครับมาที่ส่วนหัวก่อนเลยนะครับตรงนี้มันจะบวก damage ระยะประชิดอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้คือตีบวกแล้วก็เสริมแกร่งหมดแล้วนะจะได้อยู่ที่ประมาณเท่านี้เลยนะครับต่อมาในส่วนของกางเกงเนี่ย damage ระยะประชิดอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับส่วนหัวแล้วก็ส่วนกางเกงนะครับผมและเจ้าชุดพวกนี้นะครับเราสามารถหาได้จากไหนนะครับเราก็สามารถหาได้จากพ่อค้านั่นเองนะครับพ่อค้าของเราเนี่ยก็เป็นพ่อค้าคนใหม่นั่นเองนะครับที่หาได้ในไบโอมของคริสตัลนั่นเองเนาะนี่เลยนี่เป็นพ่อค้าคนนี้นะครับผมเราก็มาคุยกับเขานะเขาก็จะมีชุดกันสารเคมีเนี่ยขายครบเซตเลยนะครับผมตรงนี้ก็ผมมีคลิปแยกออกมาแล้วนะครับวิธีการเอา เอ็น พี ซี คนนี้กลับบ้านเนาะลองไปดูกันได้นะสำหรับส่วนตัวนะครับผมนั่นก็คือเป็นเกาะอกของบอสนั่นเองนะครับตรงนี้ damage ระยะประชิดอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า เลยนะทุกคนถือว่าโคตรเยอะเลยนะครับทุกคนคือบางคนเนี่ยอาจจะแบบมองข้ามมันไปนะครับคือมันก็น่ามองข้ามอยู่เนาะเพราะว่ามันเป็นของแบบของบอสนะเออมันไม่ได้เยอะมากนะครับผมอันนี้เราก็มาสามารถ craft ได้ที่ทั่งได้เลยนะครับเป็นทั่งดีบุนั่นเองเนาะอันนี้เลยเกาะอกบอสนั่นเองนะครับผมใช้ของเนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆเลยเนาะคือถ้าเกิดว่าใครแบบ เอ่อเริ่มเล่นหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าอยากเล่นสายระยะประชิดเนี่ยผมก็แนะนำให้ใช้เกาะอกบอสเนี่ยได้ยันจบเกมก็ได้นะเพราะว่ามันโหดมากจริงนะครับถ้าเกิดเราไปตีบวกกันเนาะประมาณนั้นเลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็นพวกสร้อยคอเนาะแล้วก็แหวนบ้างนะครับสร้อยคอนะครับนั่นก็คือสร้อยไข่ตัวด้วงนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับบวก damage ระยะประชิดอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคนถือว่าโคตรเยอะเลยนะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าหาได้แบบง่ายที่สุดเนาะก็คือไปตีรวงผึ้งมารดานะครับแล้วก็มันก็จะ drop อยู่ในกล่องนะครับแต่บางทีเนี่ยก็ได้นะครับแต่บางทีก็ไม่ได้เพราะมันสุ่มนั่นเองเนาะถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ยก็ลองตีซ้ำดูนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแหวนลูกแก้วนะครับสำหรับแหวนลูกแก้วเนี่ย damage พื้นฐานเนี่ยจะบวกอยู่ที่ สามสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนแต่ว่าเราจะได้รับ damage เนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าใครจะเล่นแหวนนี้นะครับก็ต้องระวัง damage ที่โดนด้วยนะเพราะว่ามันจะโดนเนี่ยสามสิบสี่แต้มเลยนั่นเองนะครับตรงนี้ผมก็จะใส่ไปสองวงนะครับสำหรับแหวนลูกแก้วเนี่ยสามารถหาได้ในห้องแลบของเอเลี่ยนเนาะที่อยู่ใน biome ของคริสตัลนะครับ biome ของคริสตัลเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองประเภทนะทุกคนก็คือเป็น biome ของคริสตัลที่มันมีแร่มี monster พวกหอยทากอะไรเงี้ยอยู่อะแล้วก็อีกอันหนึ่งอ่ะก็จะเป็น biome ที่มันจะเป็นห้องแลบมนุษย์ต่างดาวนะครับที่เราจะได้เล่นพวก arena อะไรพวกนี้นะครับก็คือแหวนลูกแก้วเนี่ยก็จะ drop อยู่ในนั้นด้วยเนาะให้เราทำการตีกล่องทั่วไปนะครับทุกคนแล้วมันก็จะสุ่มออกมานั่นเองนะครับอันนี้คือวิธีที่หาง่ายที่สุดเนาะหรือไม่ก็น่าจะ drop จากกล่องของ arena เลยก็มีเหมือนกันนะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นจะงอยปากของโอเมรอนนะครับตรงนี้ damage ระยะประชิดบวกอยู่ที่ สามสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจะงอยปากของโอเมรอนเนี่ยก็ drop ได้จากบอสปลาหมึกนั่นเองนะครับที่อยู่ใน biome ของทะเลใต้น้ำนั่นเองนะมาในส่วนของตะเกียงกันบ้างนะทุกคนผมจะใส่เป็นตะเกียงลูกแก้วนะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราอัพถึงขั้นสุดเนี่ยมันจะบวก damage การขุดอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็ต้องเอามาด้วยนะเพราะว่ามันดีมากๆเลยนั่นเองนะครับเช่นเดียวกับกระเป๋านั่นเองเนาะซึ่งกระเป๋าที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าฟองสบู่ของมอฟานั่นเองเนาะตรงนี้ก็จะบวก damage การขุดอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับถามว่าทำไมต้องเอา damage การขุดด้วยนะครับเพราะว่ามันจะไปผนวกกับนี่เลยทุกคนเป็นอ่า skill การขุดนั่นเองนะครับคนเหมืองจอมพลังนั่นเองนะครับนำ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage การขุดมาเพิ่มให้กับ damage ระยะประชิดนั่นเองนะครับทุกคนตรงนี้ damage การขุดเนี่ยก็ช่วยเสริมขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับทุกคนนั่นก็คือเป็นน้องเอารักเช่นเคยนะครับผมสำหรับการทำ damage สูงสุดเนี่ยไม่พลาดน้องคนนี้แน่นอนนะครับเพราะน้องเขาเนี่ยมี skill ที่ดีที่สุดนั่นก็คือป่วนคูณสามนั่นเองนะครับ มีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะสร้าง damage สามเท่าเมื่อโจมตีโดนนั่นเองนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยเนาะยิ่งมี skill นี้เยอะๆนะครับโอกาสยิ่งออกเนี่ยก็ยิ่งมีเปอร์เซ็นต์มากขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับชุดแล้วก็แหวนแล้วก็เครื่องสวมใส่ต่างๆนั่นเองเนาะต่อมาเดี๋ยวเราดู skill กันบ้างนะครับ skill เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเร็วๆเลยเนาะจะเน้นแบบว่า ที่มันเน้นๆเลยแล้วกันนะครับผม อย่างเช่น skill การขุดเราก็จะเน้นแค่คนเหมืองจอมพลังตรงนี้นะครับ ต่อมาการวิ่งนะครับ อันนี้เราก็จะเน้นตรงนี้นะครับ จังหวะพาไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการต่อสู้ระยะประชิด ตรงนี้ก็อัพตามผมได้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ต่อมาก็จะเป็นกำลังกายนะครับ ก็ตามนี้ได้เลยนะครับผม นี่ อันนี้ก็คือดีเหมือนกันนะ บรรเทา damage จากบอสลดลงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ดี ต่อมาก็จะเป็น skill ประดิษฐ์นะครับ skill ประดิษฐ์เนี่ยก็เน้นอันนี้ก็ได้นะ ก่อบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่พลังชีวิตเหลือน้อยนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็น skill ต่อสู้ระยะไกลนะครับ อันนี้ก็ที่จริงอ่ะมันเน้นแค่อันเดียว แต่ว่าจะเล่นสองอันก็ได้ ก็คือแม่นกว่าจับวาง อันนี้คือบวก damage cri อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกอันนึงก็คือยิงก่อนต่อยที่หลังนั่นเองนะครับ เมื่อโจมตีระยะไกลโดนนะครับ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่ม damage ให้กับระยะประชิดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครแบบอยากเล่นแบบลึกๆ อยากรีด damage จริงๆอ่ะ ก็ลองเล่น skill นี้ดูนะ ต่อมาก็จะเป็น skill ทำสวนนะครับ อันนี้ก็จะเน้นอยู่สอง skill นั่นก็คือเป็นอาวุธหนาม อันนี้ก็คือจะบวก damage cri อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สยบพิษนะครับ damage ใส่เป้าหมายที่ติดพิษอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ต่อมาเป็น skill ตกปลานะครับ skill ตกปลาเนี่ยเราจะเน้นเป็นมีโอเมก้าสามนะครับ damage ใส่บอส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากกินปลาหรืออาหารที่ปรุงจากปลานั่นเองนะ และสุดท้ายนะครับเป็น skill ปรุงอาหารนั่นเองนะ ตรงนี้เราจะเน้นอยู่สอง skill นั่นก็คืออาหารจานด่วนความเร็วในการโจมตีระยะประชิดเนี่ยบวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อกินอาหารที่ปรุงแล้วนะ อีกอันนึงนะครับนั่นก็คือหอมน้ำต้มกระดูกนั่นเองเนาะคุณและเพื่อนทั้งหมดนะครับที่อยู่ใกล้เนี่ยทำ damage ได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม โอเคทุกคนสำหรับ skill ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนต่อมานะครับผมเราจะคุยกันถึงเรื่องอาหารกันบ้างเนาะทุกคน อาหารเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแปะสูตรเอาไว้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมว่าวิธีการทำเนี่ยทำอย่างไรบ้างเนาะแล้วก็วิธีการเรียงอาหารเนี่ยก็เรียงตามผมได้เลยนะครับ และในส่วนของอาหารชิ้นแรกเหมือนเดิมนะทุกคนก็คือถ้าเกิดว่าใครไม่มีหอยแสงดาวนะครับก็เปลี่ยนเป็นปลาชนิดอื่นได้เลยนะที่ไม่ได้อยู่ใน list นี้นะครับผมใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าเราจะเอาแค่ damage ขุดของ ฟักทองแค่นั้นเลยนะครับผมประมาณนั้นเลยนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับชุดอาวุธอาหารแล้วก็ skill นั่นเองนะทุกคน ทีนี้ก็จะมีเรื่องเตือนสำหรับการใช้ ของเซตนี้นิดนึงนะครับผมนั่นก็คือ damage ที่เราจะได้รับเนี่ยมันก็จะหนักเหมือนกันนะครับเพราะว่า แหวนของเราเนี่ยมันจะมี damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองเนาะแล้วเราก็ใส่สองวงด้วยนะครับตรงนี้ก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็น monster ธรรมดาหรือบอสเนี่ยถ้าเกิดว่าเราโดนตีเนี่ยมันก็จะเจ็บมากๆเลยนั่นเองเนาะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คืออาวุธที่เราเล่นเนี่ยมันเป็นขวานศึกนั่นเองนะครับขวานศึกเนี่ยจะโจมตีได้สองรูปแบบเนาะคลิกซ้ายก็คือตีปกติแล้วคลิกขวาเนี่ยก็คือหวดแบบนี้นั่นเองนะครับทีนี้ในการเล่นของผมเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากได้ damage ที่เยอะมากๆเนี่ยเราต้องชาร์จตีแบบนี้เท่านั้นเนาะถ้าเกิดว่าตีธรรมดาแบบนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า damage เนี่ยจะไม่สูงเท่ากับชาร์จตีนั่นเองนะครับผม โอเคทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะสำหรับการแนะนำเซตนี้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็เข้าสู่ช่วง test damage ได้เลยครับผม